เดี๋ยวเราจะมาเตรียม ทอดปลาเพื่อทำแกงส้มค่ะ นี่ปลาที่เอา ขี้ออกแล้วค่ะ ผ่าไส้เอาไส้ออกแล้วค่ะ กันทีๆนะคะ แล้วก็ทอดแล้วเดี๋ยวมาทำแกงส้มค่ะ เหมือนแกงส้มแป๊ะซะปลาช่อนแบบนี้ค่ะ วันนี้ติ๋มจะแกงส้มแป๊ะซะปลาซาจ้า ปลาทอดค่ะ ปลาซาทอดค่ะได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทำแกงส้มกันนะคะ แป๊ะซะ ปลาซาค่ะ เดี๋ยวเราจะทำน้ำแกงส้มนะคะ ใส่สะตอด้วยค่ะ ให้ขูดสะตอนะคะ ขูดเอาผิวข้างนอกออกค่ะ นี่ค่ะ ขูด เอาผิวเขียวๆนี่ออกค่ะ มันจะฝาด มันฝาดเราขูดออกแล้วก็เดี๋ยวเราใส่ทั้งเปลือกนะคะ ใส่ในน้ำแกงส้มจะหอมมากค่ะ หอมคล้ายๆผักกระเฉดอะไรเนี่ยค่ะ ชะอม ทำน้ำแกงส้มเพื่อ ใส่ปลาทอดนะคะ ตัดขอบ ตัดขอบที่แข็งๆออกนะคะ ตัดออกไปเลยจ้าขอบ ก็ผ่าค่ะ นี่ค่ะ นะคะแล้วก็ตัด ค่ะ ใส่แค่นี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ใส่แกงส้ม ทำแบบนี้ค่ะ ใส่แกงส้มนะคะ หอมมากค่ะ ใส่กะปิลงไปค่ะ กะปินะคะ ใส่มะขามเปียกค่ะ เพื่อให้น้ำแกงเข้มข้นนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เดี๋ยวมันเดือด เดี๋ยวตั้งไฟให้เดือดนะคะ น้ำแกงจะได้หอมๆ ตั้งน้ำแกงให้เดือดค่ะ นี่ในนี้มีเครื่องแกงกะปิมะขามแล้วค่ะ เราใส่เกลือไปเลยนะคะ ใส่เกลือไปค่ะ น้ำตาลค่ะ น้ำตาลสองก้อนเล็กๆนะคะ เพื่อให้มันกลมกล่อมจ้ะ ติ๋มไม่ใส่ผงปรุงรสอย่างอื่นนะคะ น้ำแกงพลุ่งพล่านแล้วค่ะ น้ำแกงพลุ่งพล่านแล้วค่ะ เดี๋ยวเราใส่สะตอไปเลยค่ะ ซาตอ ใส่สะตอไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาว มันหอมฟุ้งไปทั้งหมู่บ้านเลยจ้า ใส่สะตอกับมะนาวลงไปหอมมาก ชิมน้ำแกงกันค่ะ อืม เผ็ด เปรี้ยว อร่อยมาก นี่ค่ะ ปลาทอดที่เราเตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวเอาน้ำแกงราดเลยจ้า แล้วก็กินข้าวกันค่ะ อืม นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ แป๊ะซะปลาซาของติ๋ม ลองทำกินครั้งแรกค่ะ น่าจะอร่อยค่ะ น้ำแกงเข้มข้นมาก หอมไปทั้งหมู่บ้านเลยจ้า กินข้าวกันค่ะ